เทรดกับ Vantage มีแต่ได้กับได้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีแลก Vpoints เป็นเงินสด ได้รับประโยชน์จากทุกการซื้อขายด้วย vantage rewards ได้รับ Vpoints ทุกครั้งที่คุณซื้อขาย และการทำกิจกรรมสำเร็จ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าบัญชีคุณได้รับแต้ม Vpoints รีบเข้ามาตรวจดูก่อนที่คะแนนจะหมดอายุนะคะ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ vantage reward คลิกที่ภาพรวม แล้วเลื่อนลงมาที่ด้านล่าง จะแสดงวิธีแลกของรางวัลค่ะ คะแนน Vpoints สามารถแลกของรางวัลได้หลายอย่าง เช่น วงล้อเสี่ยงโชค ชิงโชค แลกเงินสด วันนี้ก็จะแนะนำวิธีแลกคะแนน Vpoints เป็นเงินสด คะแนน Vpoints ทุกๆ สองร้อย คะแนน มีมูลค่า หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ การแลกเงินสดจำกัดที่ ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อวันค่ะ เลือกบัญชีซื้อขายที่จะฝากเงินเข้า คะแนน Vpoints ปัจจุบันมีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คะแนน คะแนน Vpoints หนึ่งพัน ได้ ห้า ดอลลาร์ เราจะแลกคะแนน สี่พัน Points จำนวนเงินที่ได้รับ ยี่สิบ ดอลลาร์ กดยืนยัน เงินจะถูกโอนไปยังบัญชีซื้อขายค่ะ Vantage Broker ชั้นนำที่ได้รับความไว้วางใจ เทรดด้วยเงื่อนไขโปร่งใส ไม่มีค่าธรรมเนียมแฝง พร้อมรับโปรโมชั่นมากมาย เพื่อนๆที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ท่านใดที่ใจดี แอดฝากกรอกรหัสผู้แนะนำ A หก สี่ ห้า M D ด้วยนะคะ และใครที่สนใจเข้ากลุ่มรับสัญญาณเทรดฟรี ติดต่อเราได้ทาง ไลน์ แอท heng สองสามสองสี่ ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อรับข่าวสารก่อนใคร ขอบคุณมากค่ะ